ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาติดตามความคืบหน้า การตัดข้าวมะลิ105กลางเดือนกันยายน 2566 ครับ ซึ่งตัดมาแล้วได้ 28 มื้อครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่5ครับ เชิญชมครับ ครับ สำหรับ การตัดข้าวมะลิ กลางเดือนกันยายน 2566 นี่ ซึ่งตัดมาแล้ว ได้ 28 มื้อครับ เพราะว่าตัดนี่ตัดวันที่ 10 กันยายน มื้อนี้ ถ่ายทำนี่เป็นวันที่ 8 ตุลาคมครับ ซึ่งปกติแล้ว เขากำลังตั้งท้องครับ ซึ่งช่วงที่เขาตั้งท้องนี่ ช่วงนี้มีมรสุมเข้ามาเนี่ยครับ ซึ่งเขาท่านใดที่กำลังตั้งท้องนี่ก็มีโอกาส ที่จะได้รับความเสียหายครับ หนึ่งก็คือเขาล่มแล้วครับ ถ้าฝนตกแห้ง พายุแห้ง มีลมมานำนี่ ค่อนข้างจะ มีความเสี่ยงสูงครับซึ่งเขาจะล่ม แต่ว่าเขาล่มนี่ก็มีอุปสรรคเนี่ย ก็เพราะว่าเขามันม่านครับขันเป็นคนก็ล่มทับม่านแล้วครับ สำหรับ หน้าพื้นนี้ครับ ที่ ท้ายถ้ำมานี่ก็ได้ประมาณ28 มื้อแล้วครับ ซึ่ง เป็น EP ที่5เด้อครับพี่น้อง ว่าเขานี่ตัดมาได้28 มื้อนี่ความสูงสีขนาดใด พายุเขา แต่ว่าก็คือเก่าแล้วครับ น้ำ ก็บ่ค่อยมีปานใดครับ มันตกทางอื่น สำหรับหน้าผมนี่บ่ตกครับ ตกก็ตกพอลิลินแหละครับตกมาบ่พอสิได้น้ำได้เนื้อครับ ปกตินี่ หม่องนี้จะเป็นหลุมน้ำครับ ซึ่งน้ำนี่จะ ท่วม ประมาณเครื่องงานหน้าครับ งานหน้าพื้นนี่เนี่ย27 ไร่ สำหรับงานนี่เนี่ย3 ไร่ครับ3 ไร่ แต่ว่าปีที่แล้วนี่ น้ำนี่ท่วมครับ ประมาณเครื่องงานหน้า เขาก็ งามอยู่แต่ว่าปีนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดครับมันแล้ง เขาน้ำมานี่ มาช้าครับ มาก็ออกทั้งขาง บ่มาตรง ผืนหน้าผืนนี้ครับ ก็เลยได้ตัดนี่เขาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ความสูง1 เดือนครับ ไล่เบิ่งแล้ว วัดเบิ่งแล้วประมาณ2 ฟุตครับ60 เซน ได้อยู่ครับ ซึ่งเขา60 เซนนี่ ถ้าแม่นถอก ก็น่าจะ บ่สูงครับประมาณท่วมเอวนี่แหละครับคันคนสูง170น่าจะถึงเอวอยู่ครับ ซึ่งการตัดเขานี่ มีผลดีอย่างหนึ่งครับ มันจะเขามันก็ เสมอครับ ค่อนข้างจะเสมอพอดีครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งการออกรวงของเขาก่อนครับ ว่าสิออกรวง <laughs> ได้ส่ำใดครับ ผลผลิตนี่ มีโอกาส จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ ซึ่งเป็นปีแรกครับ ที่ได้ตัดทั้งเบิดครับ27 ไร่นี่ ซึ่ง บ่เคยตัดมาก่อนครับ เพราะว่า แต่ก่อนนี่ฝนนี่มันตก ตามฤดูกาลอยู่ ถึงเวลาเดือนมันก็ตกครับ แต่ว่าปีนี้หลังๆมานี่ บ่คือเก่าครับ หว่านเขาก็ หว่านเดือนพฤษภา ฝนก็ตกจนท่วมครับ ท่วมแล้วก็ได้หว่านเขาอีก3 เทื่อครับ เบิดเขาปลูกก็ไปก็หลายเติบ หลังจากเขาหว่านมาแล้ว ออก ต้น ประมาณ ได้3 อาทิตย์ครับ ฝนตกมาน้ำท่วม หลังจากนั้นฝนแรงครับ ขันความแรงมากกับมากพร้อมด้วยหญ้าล่ะครับ ทุกอย่างมานำกัน <laughs> นี่แหละครับ ความคืบหน้า ของการตัดเขากลางเดือนกันยายน 2566 เขาก็สูง อยู่ประมาณ2 ฟุตครับ60 เซน จากหม่องที่ตัดมา ก็ค่อนข้าง จะเขียวครับ ซึ่งมันเขียวนี่เพราะว่า ไปสังเกตเบิ่งแล้ว เขาบ่ได้ตัด กับเขาตัดนี่ความเขียวมันจะต่างกันครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งการออกรวงของเขาก่อนว่า มันจะได้เต็มที่บ่ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง งาน ต่อๆไปครับว่ามันเขามันจะเสมอเหมือนกับงานนี้บ่ ครับ อีกผืนหน้า งานอีกงานหนึ่งครับ ซึ่งตัดทุกงานแล้วมีทั้งเบิด อยู่7งานครับ ซึ่งปรับปรุงใหม่ ใส่รถเกียรรถไถใหม่ครับ เพราะว่าต้องการเป็นผืนเดียวเพื่อการเกี่ยวเขามันจะได้สะดวกขึ้นครับ เขียวอยู่ครับเขียวเหมือนกันครับพี่น้อง ความเสมอ สูงครับ มองดินมองไหนที่มันงามมันก็สูงอยู่ประมาณจัก3 ฟุตครับ มองไหนดินมองไหนที่มันบ่งาม ประมาณ2 ฟุตครับ นี่ครับสำหรับงานนี้ งานที่2ก็น่าจะ ผลผลิตก็น่าจะ 70% นี่น่าจะได้อยู่ครับแต่ว่าเบิ่งห่วงก่อนว่ามันจะห่วงใหญ่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งงานต่อๆไปครับ ครับ มาเบิ่ง งานหน้า อีกถัดไปครับ เป็นงานที่2งานที่3 4 5ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ทอกันเบิดครับ ความสูงเพราะว่าการตัด ปกติแล้วปีที่แล้วงานนี่บ่ได้เข้าครับ หญ้าเกิดครับ ซึ่งงานนี้ก็ประมาณ3 ไร่เฮือนครับ ก็ โอเคอยู่ครับใส่ได้อยู่ครับคัน เทียบความเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 70% น่าสิผ่านอยู่ครับ แต่ว่าอาจสิบ่ทอ เขาที่เพิ่น บ่ได้ตัดครับ ตามเบิ่งแล้วแต่ว่าการทำหน้านี่ มันก็ต้องเบิ่ง การได้ผลผลิตพุ่นล่ะครับเป็นหลัก ครับ สำหรับผืนที่4ก็มีความสูง ถึงเอวแล้วครับ นี่ ประมาณ2 ฟุตครึ่งๆครับ ขณะโอกาส ที่จะ ได้รับล่วงนี่ ได้ผลผลิต มีโอกาส สิได้สูงอยู่ครับ แต่ว่าถามว่าเขานี่มันห่างบ่ ห่างอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่ได้แตกก้อ เพราะว่ามันเป็นเขาตัดครับถึงการหว่านของเขานี่ บ่ได้หว่านเพื่อตัดครับบ่คิดว่ามันสิแล้ง เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปมันก็เลยจำเป็นต้องปรับปรุงใหม่ครับ ซึ่งงานหน้าพื้นนี่ก็ประมาณ3 ไร่เฮือนครับ เพราะว่า ปรับ พื้นที่ใหม่ ให้มันเป็นงานเดียวเสมอแต่ว่าก็บ่เสมอดอกครับ เขาแล้ว ก็น่าจะได้ ตัดคันแท่ใหม่ครับ ตัดใหม่ ว่าจะปลูกต้นกระดาษครับ เพื่อ ลดความเสี่ยง ความแห้งแล้ง ในโอกาสต่อไปครับ อย่างน้อยๆ ขายเขาบ่มีราคา อาจจะเป็นแรงบ้าง อาจจะได้ขายยูค่านี่แหละครับ หารายได้ 2-3 ทางครับ ลดความเสี่ยง ในภาวะตลาดโลก ด้านเศรษฐกิจนี่มันผันผวน ต้องปรับตัว ให้มันทันครับ สำหรับ EP 5นี่ ติดตามความคืบหน้า การตัดเขากลางเดือนกันยายน 2566 ซึ่งผ่านมาแล้ว28 มื้อครับ มื้อนี้ เป็นวันที่8 ตุลาคมครับ เห็นได้ว่าเขาทั้งหน้าอื่นที่เพิ่นงามนี่ ม่านแล้วครับ แต่ว่าเขา15นี่อาจจะได้เกี่ยวในอาทิตย์2 อาทิตย์สิมานี่ครับ แต่สำหรับของผมนี่น่าจะถอด เลยเวลาไปประมาณจักอีก20 มื้อครับหลังจากที่ เขา15เกี่ยวไป10 มื้อเขาใหญ่ก็สิประมาณ20 มื้อ มันห่างกันอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับระหว่างเขา15กับเขาใหญ่ของผมก็นับไปอีกครับ อาจจะเป็นสิ้นเดือน ไอ้พฤศจิกาหรือไม่ก็ต้นเดือน ธันวาครับ น่าจะได้เกี่ยวอยู่ แต่ว่าจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คือ หน้าที่เพิ่นบ่ได้รับผลกระทบความแห้งแล้งบ่ ก็เบิ่ง ใน รอบต่อไปครับในคลิปต่อๆไป ผมก็จะลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้า ของการตัดเขานี่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จสิ้น ในการเก็บเกี่ยวฤดูการผลิตนี่ครับ สำหรับหน้าใดที่งามก็ดีใจนำครับ สำหรับหน้าใด ที่แห้งแล้งเหมือนกับหน้าผมนี่เขามาบ่เป็นฤดูนี่ เอาใจซอยครับ อย่างหน่อยก็คือสิได้เขากินอยู่ดอกนี่ ปีหน้า จังเฮ็ดใหม่ครับ ฮู้ว่า มันแล้ง มากลางเดือน กันย กรกฎาสิงหานี่มันจะแล้งก็ต้องมีการปรับตัวใหม่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ตามความคืบหน้าไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ